คุณผู้ชมครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมากำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการควบคุมเรื่องของคุณภาพของทุเรียนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวเรื่องของคุณภาพของทุเรียนที่มีปัญหานะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ
เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
ท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มาเปิดเผยนะครับบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญในการควบคุมกระบวนการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานของประเทศคู่ค้า แล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพก่อนที่จะออกสู่ท้องตลาดครับ สำหรับภาพรวมทุเรียนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผลผลิตทุเรียนภาคใต้เริ่มมีปริมาณที่ลดลงครับแต่ก็ยังคงมีผลผลิตทุเรียนจากภาคใต้ตอนล่างไม่ว่าจะเป็นที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสและผลผลิตทุเรียนจากนอกพื้นที่ภาคใต้นำมาจำหน่ายให้กับโรงคัดบรรจุหรือว่าลงในพื้นที่จังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่บูรณาการตรวจเข้มลงแล้วก็แผงทุเรียนโดยชุดปฏิบัติการได้มีการสุ่มตรวจคุณภาพทุเรียนจากสถานประกอบการห้าแห่งด้วยกันในอำเภอทุ่งตะโกและอำเภอหลังสวนครับเพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพของเนื้อทุเรียนเปอร์เซ็นต์แป้งรวมถึงร่องรอยของหนอนเจาะป้องปรามเรื่องการลักลอบซื้อขายทุเรียนด้อยคุณภาพ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบพบแผงทุเรียนบางแห่งก็ยังคงตรวจสอบพบทุเรียนด้อยคุณภาพทุเรียนที่มีหนอนเจาะและก็ทุเรียนอ่อนอยู่บ้างก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งไม่ถึงร้อยละสามสิบสองเนี่ยนะครับนั้นจึงเข้าดำเนินการพ่นกากบาทสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทุเรียนอ่อนเพื่อเป็นการป้องกันการนำไปขายปะปนกับทุเรียนคุณภาพในลำดับต่อไป นั้นเพื่อเป็นการรักษาคุณภาพและก็ชื่อเสียงของผลผลิตทุเรียนของไทยนั้นจึงมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังต่อไปนี้ครับคือหนึ่งคงความเข้มงวดและเพิ่มความระมัดระวังในการตรวจสอบคุณภาพของทุเรียนตั้งแต่ระดับสวนไปจนถึงโรงคัดบรรจุโดยต้องมีใบรับรองการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีหรือว่า จี เอ พี และปลอดศัตรูพืชด้วยครับ ประเด็นที่สองคือขอความร่วมมือเกษตรกรและก็มือตัดไม้ตัดทุเรียนอ่อนนะฮะโดยกำชับว่าจะต้องไม่ตัดทุเรียนอ่อนเนี่ยนะครับแล้วก็โรงคัดบรรจุต้องไม่รับซื้อทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนนั่นเองเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ท้องตลาดแล้วก็เป็นการรักษาคุณภาพในภาพรวม ประเด็นที่สามคือประชาสัมพันธ์ครับรณรงค์อย่างต่อเนื่องบูรณาการความร่วมมือด้านการทำงานจากทุกภาคส่วนและสำหรับสถานการณ์การส่งออกทุเรียนของประเทศไทยไปยังประเทศจีนณวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนี้มีทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชิปเมนต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นยังเป็นตลาดที่สำคัญมากๆของประเทศไทยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ